สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมค่ะ เข้าสู่รายการอีสานเช้านี้ค่ะพบพ้อกันนะคะในเสาร์วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 อยู่กับคุณภาพรต่อพลและดิฉันวารีสนอวาทีค่ะ
ค่ะก็ติดตามกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะรายการอีสานเช้านี้มีให้คุณผู้ชมได้ติดตาม ตั้งแต่วันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์นะคะ หลังเคารพธงชาติ 8 โมงฮอด 9 โมง ถ้าสะดวกที่จะเบิ่งผ่านโทรทัศน์อยู่บ้านก็กดไปที่หมายเลข 11 ค่ะ หรือว่าจะติดตามผ่านทางออนไลน์ ก็สามารถที่จะเบิ่งกันได้ผ่านทางแฟนเพจ Facebook ของทีวีอีสาน พิมพ์เข้ามาที่คำว่า NBT UBON นะคะ หรือว่าจะชมย้อนหลังผ่านทางช่อง YouTube ก็ได้คือกันค่ะ ไปที่ช่อง YouTube ที่ชื่อว่า NBT 11 อุบลก็ได้คือกันนะคะ สะดวกช่องทางใดอยากจะเบิ่งข่าวของภาคอีสานยามใดก็เข้าไปเบิ่งตามช่องทางที่เฮาได้บอกไปว่างหันนั่นล่ะนะคะเบิ่งกันได้ค่ะคุณผู้ชมคะ
แม่นค่ะ มื้อนี้ก็ประเด็นข่าวสารค่ะพี่กุ้งค่ะบ่ว่าสิเป็นการแถลงข่าววันสถาปนาจังหวัดยโสธรนะคะครบรอบ 53 ปี รวมถึงโครงการอีกหลากหลายโครงการดีๆนะคะที่มาซอยให้พี่น้องประชาชนเรื่องความเป็นอยู่มีกินมีใส่นะคะบ่ว่าสิเป็นโครงการมหกรรมไกล่เกลี่ยลูกหนี้นะคะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นมาตรการหรือว่านโยบายที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนนะคะเฮาก็จะเอามาสื่อสารให้คุณผู้ชมได้ติดตามผ่านรายการอีสานเช้านี้ก็แล้วกันนะคะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวสารข่าวแรกกันเนี่ยค่ะโดยได้เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเครื่องเขียนพระราชทานได้เป็นประธานในพิธีถวายภัตตาหารเครื่องเขียนพระราชทาน ถวายแด่พระภิกษุสามเณรผู้เข้าสอบบาลีสนามหลวง และกะกรรมการกำกับห้องสอบในการสอบบาลีสนามหลวง